ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังสะพุง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานเพื่อประกอบการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้คุณวุฒิตามระดับดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังสะพุง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ถนนภูมิวิถี ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ภายใต้การบริหารงานของนางพิชามนลำมนา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังสะพุง องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมมอบหมายนโยบายให้กับบุคลากรทุกสัปดาห์ในการกระตุ้นส่งเสริมให้ผู้เรียนผู้รับบริการเกิดการเรียนรู้ใฝ่หาความรู้ตามศักยภาพและความถนัดโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของผู้เรียนเพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายสถานศึกษาเพื่อจัดส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยมีผลงานเชิงประจักษ์โดดเด่นผู้เรียนสถานศึกษาได้รับรางวัลผลงานทางวิชาการ การประกวดแข่งขันโครงงาน กิจกรรมต่างๆ มีผลงานทั้งในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังสะพุง มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในแต่ละภาคเรียน โดยให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยการจัดให้มีแหล่งส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ในชุมชน โดยมีการสนับสนุนสถานที่ในการจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชนจำนวน เจ็ดสิบหก แห่ง องค์ประกอบที่ สอง นวัตกรรมการบริหารจัดการของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังสะพุง มีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้สร้างนวัตกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ดังนี้ นวัตกรรม คิว อาร์ Code ส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ของกศน.ตำบลทั้ง สิบ แห่ง นำเสนอในรูปแบบของ อีบุ๊ก แบบทดสอบในวิชาต่างๆของแต่ละภาคเรียน ผ่าน Google Form เพื่อให้ผู้เรียนสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และยังมีนวัตกรรม เฮือนน้อยย่างหมึกฝึกภาษา มาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดความสนใจ อยากเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้บูรณาการ ร่วมกับกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละวิชาต่างๆได้ มีการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้กระบวนการผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice เพื่อการสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทันสมัย และน่าสนใจ องค์ประกอบที่ สาม ผลลัพธ์ต่อผู้เรียน ผู้รับบริการ ที่เกิดจากการดำเนินงานของสถานศึกษา ด้านผู้เรียน ผู้รับบริการ ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกรูปแบบได้อย่างง่ายและทั่วถึง เนื่องจากนวัตกรรมสามารถเรียนรู้ได้ผ่านช่องทางออนไลน์ ผู้เรียนได้รับการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และในระดับสูงกว่าตามศักยภาพของผู้เรียน ผู้เรียนได้พัฒนาต่อยอด เกิดทักษะ สามารถสร้างผลงานทั้งในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับภาค ผู้เรียนสามารถนำผลงานที่ได้รับไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษา ด้านชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังสะพุง ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการดำเนินการการศึกษา โดยร่วมกันพัฒนาด้านการศึกษาทุกรูปแบบ ประสานความร่วมมือในการใช้อาคารสถานที่ รวมถึงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในตำบล ส่งผลให้ในพื้นที่ทั้ง สิบ ตำบล มีแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม และมีการประกาศเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังสะพุง เราพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า We are ready เพื่อพัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพต่อไป